ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะมีความพยายามที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาของไทยให้แข่งขันได้ในระดับอาเซียนค่ะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าประเทศไทยมีข้อจำกัดหลายอย่างรวมไปถึงโรงเรียนกว่าพันแห่งในประเทศไทยนั้นยังมีข้อจำกัดในเรื่องของบุคลากรอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆที่อาจจะไม่เพียงพอรวมไปถึงปัจจัยสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยที่ยังเป็นปัญหาต่อการแก้ไขปัญหาการศึกษาของไทยค่ะดังนั้นรัฐบาลจึงได้จัดตั้งนโยบายโรงเรียน ไอ ซี ยู ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะหลักเกณฑ์ในการพิจารณาโรงเรียน ไอ ซี ยู จะเป็นอย่างไรและแนวโน้มทิศทางการศึกษาไทยจะเป็นไปในทางไหนวันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ
คุณภาพการศึกษาไทยในปัจจุบันมีแนวโน้มที่ดีขึ้น วัดจากการแข่งขันด้านวิชาการระดับชาติและนานาชาติ รวมไปถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งพบว่ามีแนวโน้มดีขึ้นทุกปี
ก็จะดูว่าเด็กไทย ผมว่าแนวโน้มเก่งขึ้นดีขึ้นเยอะนะครับในช่วงของปี ห้าแปด ห้าเก้า ที่ผ่านมาที่ผมดูที่เรามีการแข่งขันนานาชาตินี่คือตัวชี้ก็เห็นก็คือเรามีเด็กเก่งของแต่ละประเทศมาแข่งขันกันเองเป็นตัวแทนของนักเรียนเราเนี่ย เราไม่เคยพลาดรางวัลเลยนะครับโดยเฉพาะก็อยู่ที่ที่หนึ่งอยู่ที่สองทั้งวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะที่ไปแข่งขันกันเราจะเห็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เราดูนะครับตั้งแต่ระดับป หก กับระดับม สามและระดับม หก สามระดับนี้ที่เราสอบโอเน็ตตัวเลข ค่าเฉลี่ยของทั้ง แต่ห้าสาระวิชาหลักๆวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนี่นะ ตัวเลข ในเพิ่มขึ้นทั้งสามระดับเลย
แม้ภาพรวมจะดีขึ้นมากแต่ประเทศไทยยังคงเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยพบว่ามากกว่าครึ่งของประเทศเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก และคุณภาพการศึกษายังไม่ได้มาตรฐาน
ก็เรามีโรงเรียนอยู่ทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดร้อย กว่าโรงเรียนทั่วประเทศนะครับเรามีโรงเรียนที่จาก สามหมื่น อีกครึ่งหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนะยังอยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กตัวนี้แหละครับ มันตัวความเหลื่อมล้ำที่ทำให้เขาขาดโอกาส อยู่ในนั้นอีกเป็นส่วนหนึ่งที่จะอยู่ตามชายขอบอยู่พื้นที่ห่างไกลก็จะเป็นโรงเรียนเหล่านี้นะครับ
ด้วยเหตุนี้รัฐบาลจึงคลอดนโยบายโรงเรียน ไอ ซี ยู ขึ้นเพื่อแก้ปัญหาโรงเรียนที่อยู่ในสภาพวิกฤต เช่นบุคลากรไม่เพียงพอ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ เด็กออกจากโรงเรียนกลางคันจำนวนมาก มีปัญหาด้านไอที ปัญหายาเสพติด เพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพการเรียนการสอน และสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน โดยคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.จะคัดเลือกโรงเรียน ไอ ซี ยู ในสังกัดสพท.จำนวน สามพัน แห่งโดยผู้อำนวยการและครูสถานศึกษานั้นๆจะเป็นผู้วินิจฉัยปัญหาของโรงเรียน และรายงานสภาพปัจจุบันที่ต้องการความช่วยเหลือ และต้องพัฒนาเป็นพิเศษอย่างเร่งด่วน จากนั้นเขตพื้นที่การศึกษาจะเป็นผู้ส่งเรื่องให้สพท.พิจารณา เมื่อสพท.รับเป็นโรงเรียน ไอ ซี ยู แล้ว ทั้งสพท.และโรงเรียนจะร่วมกันจัดทำแผนแก้ปัญหาตามบริบทความเหมาะสมของโรงเรียนนั้นๆ เมื่อได้แนวทางการแก้ไขปัญหาแล้ว ต้องทำให้สำเร็จภายในหนึ่งภาคเรียน หากโรงเรียนใดได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้นก็สามารถออกจาก ไอ ซี ยู ได้ ตัวเลขของโรงเรียนขนาดเล็กกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง ชี้ชัดถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของไทย ที่กระทรวงศึกษาธิการต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อจัดการศึกษาให้มีคุณภาพมาตรฐานทัดเทียมกัน ผลิตเยาวชนผู้ซึ่งเป็นบุคลากรของชาติให้มีคุณภาพ ซึ่งนักวิชาการแนะว่าควรปฏิรูปการศึกษาไทยให้ทันสมัย สอดรับกับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป
ปฏิรูประบบหลักสูตร ปฏิรูปการเรียนรู้เรื่องการวัดผลใหม่ คุณจะเพิ่มวิชาแก่นสาระอะไรก็แล้วแต่ดีครับ แต่ต้องสังคายนาระบบการศึกษาใหม่หมด ถูกไหมนะครับ แล้วทำให้มันเป็นเนื้อหาที่ตอบโจทย์อนาคต ตอบโจทย์คุณลักษณะของเด็ก ตอบโจทย์สำคัญสำคัญของประเทศได้ คุณใช้หลักสูตรเก่าไม่มีทางที่จะเกิด นวัตกรรมเรื่องทางการศึกษาได้เลย
ทั้งนี้หัวใจสำคัญของการศึกษาไม่ได้ขึ้นกับเนื้อหาหลักสูตรเพียงอย่างเดียว แต่ทุกปัจจัยล้วนเป็นส่วนเติมเต็มความสำเร็จ ทั้งบุคลากรที่มีคุณภาพ เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย และสภาพแวดล้อมที่ดี ล้วนเป็นแม่แรงสำคัญที่จะขับเคลื่อนการศึกษาของไทยไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น
สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมพัฒจินการกุลครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเมื่อสักครู่จากในรายงานได้เห็นไปแล้วนะครับเรื่องของคุณภาพการศึกษาไทยเราจะพัฒนาทั้งหมดให้ดีขึ้นได้เรื่องของการแก้ปัญหาโรงเรียนที่มีคุณภาพการศึกษาที่ยังอยู่ในขั้นน่าเป็นห่วงหรือว่าขั้นวิกฤตที่เรียกว่าโรงเรียน ไอ ซี ยู นี่คือเรื่องที่ทางกระทรวงศึกษาธิการกำลังเข้าไปจัดการปัญหานี้วันนี้จะมาคุยเรื่องนี้เพิ่มเติมกับทางท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการดรชัยพฤกษ์เสรีรักษ์นะครับสวัสดีครับท่านปลัดครับ
ครับสวัสดีครับคุณพัฒน์ครับ
พบกันอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ก่อนที่จะคุยภาพรวมแนวทางการแก้ปัญหาโรงเรียน ไอ ซี ยู
ครับ
ถามนิยามของโรงเรียน ไอ ซี ยู ก่อนนะครับมันคืออะไรฮะ
โรงเรียน ไอ ซี ยู ก็คือ โรงเรียนที่ประสบปัญหาในการจัดการศึกษาขั้นวิกฤตมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือหรือพัฒนาอย่างเร่งด่วนแล้วก็เป็นพิเศษด้วย
อย่างเร่งด่วน ครับแต่ทีนี้อย่างที่ท่านปลัดเล่ามาอาการหนักหรือว่า
ครับ
ไอ ซี ยู เนี่ยนะครับมันมีหลักเกณฑ์ยังไงยังไงในการจะบอกว่าโรงเรียนเนี้ยอาการหนักแล้วดูด้านไหนบ้างครับ
ที่จริงถ้าเราเดินเข้าไปในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง
ครับ
เข้าไปที่โรงเรียนโรงเรียนอาคารไปที่อาคารเรียนไปที่ห้องเรียนเพราะว่าหลังคาเปิดแล้วก็
ครับ รั่ว
รั่วลงมาฝ้าเพดานพังมีผลต่อสายไฟมีผลต่ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเด็กเขาเรียนไม่สนุกหรือโรงเรียนไม่มีฝากั้นนะครับฝนตกมาก็เดือดร้อนอันนี้ก็
อืม ครับ
ไอ ซี ยู
ครับ
หรือว่า ไปดูเรื่องการเรียนการสอนสมมติว่ามีเด็กสักสักสองร้อยคน
ครับ
มีคอมพิวเตอร์อยู่ห้าตัว
โอ้แย่งกันใช้
ไอ้นี้ ใช่ตรงนี้ก็คือถือว่าวิกฤตแล้วเด็กเรียนไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงว่าวิกฤตหรือเป็น ไอ ซี ยู เนี่ยมองมองได้หลายมิติมาก
แต่ทีนี้ใครจะเป็นคนบอกครับว่าโรงเรียนนี้เข้าขั้นวิกฤตตัวโรงเรียนเองหรือว่าส่วนกลางพื้นที่
เอ่อ เริ่มต้นจากให้ทางโรงเรียนเนี่ยทางผู้บริหารทางครูกรรมการสถานศึกษาเนี่ยลองช่วยคุยไอ้โรงเรียนของเรานี่มันปกติไหมหรือว่าเริ่มมีอาการ
ครับ
อาการมันหนักพอไหมถ้าหนักมากนี่มันต้อง ไอ ซี ยู แล้วนะ
พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถมีส่วนร่วมได้ด้วย
ด้วยด้วยครับก็ก็จะอยู่ในร่วมเป็นทีมถ้าทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าโรงเรียนเรานี่อาการหนักแล้ว
ครับ อืม
ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
ครับ
ก็จะมีการเสนอชื่อแจ้งมาทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตก็พิจารณากลั่นกรองและแจ้งไปที่สพทนะครับนี่นี่คือระบบปกตินะครับก็วางแผนไว้ว่าก็ต้องมีจำนวนหนึ่งที่จะเข้าห้อง
ครับ อ๋อ
ไอ ซี ยู ที่เป็นโรงเรียนกลุ่ม ไอ ซี ยู กลุ่มแรกๆที่ต้องช่วยอย่างเร่งด่วนเลย
ครับ ใช่เพราะงบปริมาณก็ต้องงบประมาณก็ต้องถูกบริหารให้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดไปกับโรงเรียนที่มีความจำเป็นก่อน
ครับครับ ใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนงบประมาณพร้อมนะครับแต่ขอให้ค้นให้พบว่าอาการหนักจริงๆก็แล้วกันนะครับ
ครับ ใช่ครับก่อนที่จะมาคุยกับท่านปลัดต่อว่าแล้วแนวทางในการช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ไปดูตัวอย่างของโรงเรียนที่เข้าขั้นว่าเป็นโรงเรียน ไอ ซี ยู จากตัวอย่างจริงๆในพื้นที่จริงของประเทศไทยเป็นอย่างไรกันบ้างจากรายงานนี้เลยครับ
และอย่างเรื่องของปัญหายาเสพติดเนี่ยเรามีปัญหามานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณปีหนึ่งครับ
สมมติห้องหนึ่งมีกี่คน
มีประมาณยี่สิบมันก็ผู้ชายติดหมดแล้วเราอยู่ชุมชนนี้ชุมชนนี้มันก็ มันแบบมีพวกยาเสพติดอยู่รอบข้างอยู่แล้วครับ อยู่ อยู่ในโรงเรียนเงี้ยมันก็อยู่ใกล้กันนะครับช่วงพักเที่ยงก็แบบออกไปไหนก็ได้อย่างนี้
นักเรียนติดยาเสพติดเป็นปัญหาอันดับต้นๆที่บรรดาครูโรงเรียนคลองหนึ่งแก้วนิมิตรจังหวัดปทุมธานีพยายามหาทางแก้ไข
พยายามหาทางแก้มาตลอดว่าเออพอจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะคะ อย่างเช่นการจัดระเบียบวินัยเด็กนะคะ เอ่อเรื่องของเอ่อการลงไปเยี่ยมชุมชน ลงไปดูแลชุมชนนะคะ ในเรื่องของสถานที่ก็พยายามปรับในเรื่องของความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ พอช่วงหลังเนี่ยนะคะ มันรู้สึกว่ามันเริ่มเหนื่อย มันเริ่มท้อ มันเริ่มไม่ไหว
นอกจากปัญหาจากตัวเด็กนักเรียนแล้วปัจจัยรอบข้างอย่างสภาวะแวดล้อมของโรงเรียนที่ไม่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของเด็กๆและการขาดแคลนครูก็เป็นตัวแปรหนึ่งของปัญหาที่ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่นี่ต่ำกว่าเกณฑ์ ซึ่งทางโรงเรียนก็พยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง
จากโรงเรียนร้อยสามโรงของเขตหนึ่งเนี่ยนะคะ เราอยู่ลำดับที่เก้าสิบหก ก็แก้ไขโดยการจัดติวนะคะจัดติวสองอาทิตย์นะคะ แล้วก็พยายามหาข้อสอบเก่าๆมาให้เด็กได้ฝึกทำ แต่มันก็จะนำมาสู่ปัญหาชุมชน คือผู้ปกครองยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญตรงนี้ มันก็จะลามไปสู่ปัญหาชุมชน ปัญหาผู้ปกครองขาดความเอาใจใส่ คำว่า ไอ ซี ยู เนี่ยมันหนักไหม มันก็หนักนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เรายังไม่เปิดเผยข้อมูลให้สาธารณชนรับรู้เนี่ย โอกาสที่จะมีใครมาช่วยแก้ให้เรามันก็ยาก
ดิฉันพาคุณผู้ชมมาเดินสำรวจรอบๆบริเวณโรงเรียนแห่งนี้ค่ะด้านขวาของดิฉันคือเขตของโรงเรียนนะคะส่วนด้านซ้ายคือเขตของชุมชนค่ะจะสังเกตเห็นได้ว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่มีรั้วค่ะทำให้คุณครูไม่สามารถดูแลนักเรียนได้อย่างทั่วถึงนะคะและนี่ก็คือหนึ่งในปัญหาที่โรงเรียนคลองหนึ่งแก้วนิมิตรประสบอยู่ค่ะ ปัญหาทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้โรงเรียนคลองหนึ่งแก้วนิมิตรเข้าเกณฑ์ตามหลักการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นโรงเรียน ไอ ซี ยู
หลักการในการคัดเลือกโรงเรียนให้เข้าโครงการ ไอ ซี ยู มีอะไรบ้างคะผอ
ครับ หนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์นะครับผล โอ เน็ต เอ็น ที ผลครูไม่ครบชั้น เรื่องเครื่องมือสื่อสาร ไอ ซี ที ระบบการเรียนการสอนนะครับหรือว่าปัญหาหลักเลยก็คือเรื่อง ซี เอ็ม นะครับคือ Man Money Material แล้วก็ Management นะครับในเรื่องระบบระบบการบริหารตรงนี้ถ้าโรงเรียนใดมีปัญหาให้เขา ระบุปัญหา นะครับของตัวเองขึ้นมา เอาไปเสนอเราก่อนนะครับสำนักงานเขตเราก็จะมาดูว่าโรงเรียนใดที่จะเข้าข่ายในการที่จะต้องได้รับ การดูแลนะครับอย่างเร่งด่วน
ซึ่งสำนักงานการศึกษาเขตพื้นที่เองได้ทำความเข้าใจกับผู้บริหารโรงเรียนแต่ละแห่งให้มองเห็นความสำคัญของการเปิดเผยปัญหาของแต่ละโรงเรียนและรายงานข้อมูลตามสภาพความเป็นจริงไม่ปิดบังข้อเท็จจริงก่อนส่งต่อให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดูแลต่อ
ในปัญหาตรงนี้ผมก็ วางแผนเอาไว้ที่จะแก้ไขปัญหาหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ทางสบท ให้สำนักงานเขตพื้นที่เป็นคนดำเนินการ สรรหาพนักงานราชการอัตราจ้างธุรการตำแหน่งเหล่านี้นะครับผมก็คิดว่าจะเอาตำแหน่งเหล่านี้เนี่ย เอามาช่วยตรงนี้ นะครับให้มาอยู่ตรงนี้ เมื่อใดที่เขามีตัวจริงเราก็ถอยคืนนะครับถอยถอยกำลังพลคืนแต่วันนี้เราจะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน นะนี่คือไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องครูขาดเราจึงให้แต่โรงเรียนเนี่ย ระบุปัญหามาเพราะฉะนั้นในการที่โรงเรียนเข้าระบบเรียกว่าโรงเรียน ไอ ซี ยู เนี่ยนะผมถึงว่าเป็นทำวิกฤตให้เป็นโอกาส ในการที่จะให้ทุกภาคส่วนนะครับมาร่วมกันแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ปัญหานะครับเราบอกเหมือนกับเวลาเราไปพบแพทย์นะครับเราต้องบอกความเจ็บป่วยว่าเราเป็นอะไรแท้จริงให้กับคุณหมอคุณหมอจะได้รักษาอาการเราได้ถูกต้อง
แม้โรงเรียนคลองหนึ่งแก้วนิมิตรจังหวัดปทุมธานีจะถูกคัดเลือกเป็นหนึ่งในโรงเรียน ไอ ซี ยู หลายคนอาจมองในแง่ลบแต่ที่จริงแล้วนี่คือการเริ่มต้นแก้ปัญหาที่สั่งสมมายาวนานอย่างเป็นรูปธรรมโดยภาครัฐเข้ามารับรู้และร่วมหาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ซึ่งประโยชน์จะตกอยู่กับตัวเด็กนักเรียนและคุณภาพการศึกษาไทยโดยรวม
พอเข้าใจภาพรวมทั้งหมดของโรงเรียน ไอ ซี ยู แล้วก็เรื่องของการที่จะเข้าไปจัดการกับปัญหาแล้วเนี่ยนะครับผมเรียนถามท่านปลัดว่าตอนนี้ได้จำนวนโรงเรียนมาแล้วงบประมาณพร้อมอยู่แล้ววิธีการเข้าไปช่วยพวกเขาจากนี้ไปจะเป็นยังไงเกิดขึ้นบ้าง
ในแต่ละโรงเรียนวิธีแก้ปัญหาก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัย
ครับ
ของทางทางทางโรงเรียนทางเขตแล้วก็ทางผู้เชี่ยวชาญจะวินิจฉัยว่าโรงเรียนนี้เราต้องไปช่วยอะไรก่อน
เป้าหมายที่หวังว่าทางกระทรวงอยากจะเห็นจากโรงเรียนเหล่านี้เมื่อเข้าสู่โครงการแก้ปัญหาโรงเรียน ไอ ซี ยู แล้วระยะสั้นระยะยาวจะเป็นยังไงครับการคาดหวังผล
ครับ สิ่งที่ทางกระทรวงกำหนดแผนไว้ก็คือว่าระยะด่วนที่สุดเลยนะครับก็คือในภายในเทอมนี้นะครับซึ่งเรามีเวลาอีก สองถึงสาม เดือนเนี่ยเราตั้งใจว่าทุกโรงเรียนที่เข้าโครงการ ไอ ซี ยู เนี่ยจะต้องลงต้องขยับออกจากห้อง ไอ ซี ยู ให้ได้พร้อมกันนั้นเนี่ยภายในแปดเดือนก็คือภายในปีงบประมาณนี้เนี่ยกลุ่มโรงเรียน ไอ ซี ยู กลุ่มแรกเนี่ยต้องได้ฟื้นฟูอย่างดีแล้วก็แผนในระยะต่อไประยะกลางเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าภายในห้าปีนี้ทางท่านรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าต้องไม่มีโรงเรียน ไอ ซี ยู ในกระทรวงศึกษาธิการเลยในประเทศไทยต้องไม่มี
ครับ
ไอ ซี ยู และห้าปีแล้วก็ระยะยาวกว่านั้นเนี่ยในแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่เราวางไว้เนี่ย
ครับ
ทุกคนต้องมีคุณภาพโรงเรียนจะต้องมีคุณภาพ
แล้วในส่วนโครงการของภาครัฐเองที่เกี่ยวข้องกับด้านศึกษาเนี่ยนะครับอย่างโรงเรียนประชารัฐโรงเรียนดีใกล้บ้านพวกนี้จะมาช่วยทางโรงเรียน ไอ ซี ยู พวกนี้ได้ยังไงด้วยใช่ไหม
ครับคือที่จริงทั้งสองโครงการนี้ก็มีโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายแตกต่างกันนะครับอย่างโรงเรียนประชารัฐเนี่ยก็มาจากโครงการสานพลังประชารัฐนะครับที่ที่มีบริษัทขนาดใหญ่ สิบเก้า บริษัทเข้ามาช่วยทางกระทรวงศึกษาธิการมาช่วยดูแลโรงเรียนกลุ่มโรงเรียนประชารัฐจะเป็นโรงเรียนกลุ่มเก่งของพวกเรานะครับ
ครับ
กลุ่มที่สองกลุ่มโรงเรียนดีใกล้บ้านหรือว่าหลายคนเรียกโรงเรียนแม่เหล็กกลุ่มนี้จะเป็นโรงเรียนระดับอำเภอนะครับระดับตำบลระดับอำเภอกลุ่มนี้จะเป็นโรงเรียนที่
ครับ
ที่มีศักยภาพที่จะไปทำให้เข้มแข็ง ทางทางกระทรวงก็พยายามสร้างให้โรงเรียนนี้เข้มแข็งโดยโดยสนับสนุนในทุกๆเรื่อง
ฮะ
พอโรงเรียนนี้เข้มแข็งเป็นโรงเรียนดีในในหมู่บ้านในตำบลขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่เรียกเป็นแม่เหล็กดูดโรงเรียนอื่นๆเข้ามาที่จะมารวมพลังให้แข็งมากขึ้น
ถ้าเทียบเหมือนกับการวิ่งแข่งเนี่ยนะครับโรงเรียน ไอ ซี ยู อาจจะอยู่ตามหลังหน่อยแต่เราก็ไม่ให้เขาเนี่ยถูกทิ้งจนตามไม่ทัน
ใช่ ใช่ใช่
ในขณะเดียวกันเราเอาโรงเรียนที่แบบมีความเป็นเลิศด้านการศึกษาเนี่ยคอยช่วย ประคองพยุงให้สุดท้ายเนี่ยเขาโตไปด้วยกันได้ในที่สุด
ใช่ ใช่ใช่ ก็ตาม
ใช่ไหมครับ
นโยบายของท่านนายกท่านบอกว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครับ
ตรงนี้จะไม่มีทิ้งโรงเรียนไหนไว้ข้างหลังทุกโรงต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือแต่ก็ตามสภาพของตัวเอง
ครับ
ครับ
สำหรับปีนี้ปีงบประมาณนี้ก็เป็นส่วนของโรงเรียนในสังกัดของสพท
ครับ
แต่ได้ทราบมาว่าปีหน้านี้จะมีการขยายเพิ่มด้วย
ก็ ก็ที่จริงทุกที่ทุกโรงเรียนทุกสังกัดก็ก็โรงเรียนก็มีคุณภาพแตกต่างกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อาชีวะก็มีอาชีวะที่ระดับโลกกับอาชีวะที่ต้องพัฒนา
ครับ
เอกชนก็เหมือนกันแม้แต่การศึกษานอกโรงเรียนก็ก็มีระดับแตกต่างกันเพราะฉะนั้นทางแนวคิดของกระทรวงของท่านรัฐมนตรีก็ให้นโยบายว่าก็ให้ทุกสังกัด ไปค้นให้พบว่าในสังกัดตัวเองมีโรงเรียน ไอ ซี ยู มีวิทยาลัย ไอ ซี ยู หรือไม่
วันนี้ขอบคุณท่านปลัดเป็นอย่างยิ่งเป็นกำลังใจให้กับท่านด้วยนะครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนั่นก็คือภาพรวมของแนวทางในการแก้ปัญหาระบบการศึกษาไทยสำหรับโรงเรียนที่ยังมีปัญหาหรือว่าคุณภาพการเรียนการสอนยังเข้าขั้นวิกฤตอยู่ที่เรียกว่าโรงเรียน ไอ ซี ยู ที่ทุกฝ่ายกำลังช่วยกันอย่างเต็มที่เพื่อจะมาแก้ปัญหานี้เป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารและทุกคนที่เกี่ยวข้องในการร่วมกันทำให้ทุกโรงเรียนมีคุณภาพการศึกษาใกล้เคียงกันทั่วประเทศเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างที่ท่านนายกได้บอกไปนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะครับท่านปลัดชัยพฤกษ์ผมพัฒน์และทีมงานทุกคนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ